ท้องอืด แน่นท้อง กรดไหลย้อน หยุดโทษอาหารสักครู่ ตัวการอาจเป็นนิสัยคุณ เป็นยังไง เราไปฟังกัน
โครกรอก เออ เคยไหมครับ กินมื้อเที่ยงเสร็จ ไม่ทันไร ท้องก็เริ่มอืด แน่นท้อง เหมือนมีลมอยู่ในท้อง หรือบางทีแสบร้อนกลางอก เหมือนมีอะไรตีขึ้นมา ที่เราเรียกกรดไหลย้อนนั่นแหละครับ เรามักจะโทษว่าสงสัยกินของมัน หรือกินรสจัดไป ซึ่งก็มีส่วนครับ แต่หลายครั้งตัวการที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งที่เรากิน แต่เป็นวิธีที่เรากินต่างหากครับ มีสองนิสัยหลักๆ ที่คนยุคนี้เป็นกันเยอะมาก ที่กำลังขัดขวางระบบย่อยอาหารของเราครับ กินเร็วเหมือนรถด่วน eating too fast เรามีเวลาพักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียว เลยต้องรีบกิน รีบยัด เคี้ยวแค่2-3ทีแล้วกลืน การทำแบบนี้คือหายนะของกระเพาะครับ เพราะกระเพาะยังไม่ทันส่งสัญญาณบอกสมองเลยว่า อิ่มแล้วนะทำให้เรากินเกินพอดีตลอด แถมอาหารที่ไม่ละเอียด กระเพาะก็ต้องทำงานหนักขึ้น2เท่าเพื่อย่อยมัน กินไป เครียดไป eating while stressed กินไป ดูข่าวดราม่าไป ตอบแชทลูกค้าไป ร่างกายเราฉลาดครับ พอเราเครียด ร่างกายจะเข้าโหมด สู้หรือหนี มันจะสั่งหยุดย่อยทันที เพราะมันต้องเอาเลือดไปเลี้ยงสมองกับกล้ามเนื้อก่อน อาหารที่กินเข้าไป มันก็เลยค้างอยู่ในกระเพาะไม่ยอมย่อย ผลก็คือ อืด แน่น ไม่สบายตัวครับ มาปรับจูนนิสัยการกินของเราใหม่ ด้วย 3 กฎทองง่ายๆนี้ครับ วางช้อนทุก 3 คำ นี่คือเทคนิคบังคับให้เรากินช้าลงครับ เคี้ยวให้ละเอียด วางช้อนลงบ้าง มันจะช่วยให้สมองรับรู้ความอิ่มได้ทันเวลาครับ พักแล้วค่อยย่อย ก่อนเริ่มกิน หยุดทุกอย่าง1นาที วางมือถือ หายใจลึกๆ3ครั้ง บอกร่างกายว่า โอเค นี่คือเวลากิน พักได้ ย่อยได้ เข้าสู่โหมด พักและย่อยครับ กินเสร็จ อย่าเพิ่งเอน กินเสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งล้มตัวลงนอน หรือนั่งจมโซฟา ลุกขึ้นเดินเล่นเบาๆสัก 5-10 นาที แรงโน้มถ่วงจะช่วยให้อาหารเดินทางลงไปได้ดี ลดโอกาสกรดไหลย้อนได้เยอะเลยครับ เห็นไหมครับ กระเพาะเราก็เหมือนคนนี่แหละครับ เขาไม่ชอบความรีบร้อนและความเครียด แค่เราใจเย็นกับมื้ออาหารมากขึ้น อาการท้องอืดท้องเฟ้อก็จะดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ